สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้อยู่ผม JourneyX1 วันนี้อยู่กับรายการดีหรือไม่ถ้าซื้อ CBR พัน Double R โอ้ย รถใครเนาะคลิปนี้เป็นยังไงครับ รอชมทุกคนเจอกัน
คำเตือน รายการนี้เป็นรายการพูดถึงข้อดีข้อเสียรถเป็นหลัก หากคุณต้องการสาระให้ไปดูช่องอื่นเพราะว่าช่องนี้มันไม่มี
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของแล้วแล้วก็คือช่อง
ได้บอก
ไม่บอก Spider X วัน นั่นเองครับ นี่ วันนี้ก็
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องของรุ่นน้องผมนะครับ JourneyX1 อย่าลืมไปกดติดตามด้วย
อันนี้เป็นรถรุ่นอะไรพี่
ตอนนี้เป็น CBR พัน ดับเบิล อาร์ ครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า อ่ะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีตั้งแต่โฉมเอาโฉมผมนะโฉมไม่เป็นแบบไฟ แอล อี ดี จะเริ่มแต่โฉมปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะกระโดดไปเป็นตัว สาม อาร์ มันจะมีสองตัวมันจะมีตัว Standard กับตัว เอส พี ซึ่งตัวผมจะเป็นตัว Standard Standard ต่างกับ เอส พี ยังไง Standard คือเป็นรถที่ไม่ได้มีของแต่งจากโรงงานมาให้แต่ตัว เอส พี จะมีตัวของแต่งจากโรงงานมาให้ เอส พี จะได้โช้คไฟฟ้าหน้าหลังชุดสี่ไตแล้วก็มี Quick Shift ติดมาให้พร้อมกับปั๊มหน้าที่เป็น เอ็ม โฟร์ ซึ่งพอมาเป็นตัว Standard ปุ๊บตัวปั๊มจะไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ จะเป็นตัว โทจิโกะแล้วก็ชุดสีธรรมดาไม่มี Quick Shifter ต้องติดเอาเองซึ่งผมก็ได้ Quick Shift มาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็โช้คจะเป็นตัวโชว่าซึ่งจะไม่ใช่ Öhlins เหมือนกับตัว เอส พี นั่นแหละมาพูดถึงสเปครถคันนี้กันต้องบอกก่อนว่าหลายคนไม่ค่อยได้เล่น CBR พัน เพราะว่าหนึ่งคือเรื่องสเปคสเปคคันเนี้ยพอมาอยู่ที่ไทยปุ๊บมัน drop แรงม้ามากประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าแรงม้าซึ่งน้อยมากในบรรดาตัวพันตัวพันส่วนมากจะหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดแบบทะลุขึ้นไปสองร้อยซึ่งนั่นคือตัวพันที่แรงแต่นี้ยังถือว่าแรงปานกลาง
ปานกลางมันก็แรงอยู่ดี
แต่ก็ถือว่ายังแรงต้องพูดอย่างนี้ว่ามันแรงปานกลางแต่ก็ถือว่ายังแรงเพราะว่ามันยังหวดกับตัวพันตัวอื่นทันอยู่แต่แค่รอบต้นรอบอะไรมันอาจจะไม่ได้แบบ
ใช่
torque หนักเท่ากับพวกตัวพันตัวอื่นแล้วก็พอมัน drop แรงม้ามาที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแรงม้ามันก็เป็นข้อดีของเราตรงที่ว่ามันจะประหยัดน้ำมันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ถ้าอยากแรงไปปลดเลย
ปวดเลย
ได้สเปคเมกาแน่นอนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองมั้งเท่าที่เคยไปถามแบบพวกเขาจูนอะไรอย่างงี้มา
ก็เยอะ
นั่นแหละได้ประมาณนั้นเลย
เยอะเลย
เยอะเลยถ้าคือแล้วแต่ไงว่าใครอยากจะแรงอยากจะอะไรก็ไปแนะนำส่วนอัตราการกินน้ำมันก็คันเนี้ยจริงๆผมกินประมาณสิบแปดโลลิตรเท่าที่เคยทำได้ถือว่าประหยัดไม่อยากจะอวยนะแต่แบบมันก็เรียกได้ว่าแทบจะประหยัดที่สุดในบรรดาตัวพันเลยนะแต่ก็คือแรงม้ามันน้อยไงมันก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วก็ถ้าบิดแรงๆถามว่ากินไหมก็คิดว่าน่าจะประมาณสิบห้าโลลิตรน่าจะได้ถ้าแบบเอาเอาแบบซัดเล่นนะแต่ก็คิดว่าไม่ได้กินอะไรขนาดนั้นหรอกคือเวลาผมไปออกทริปอะผมตีไปประมาณ สองร้อยโลเนี่ยไปกลับอย่างเช่นไปนครนายกเนี่ยไปกลับจากรังสิตน้ำมันห้าร้อยอยู่สองร้อยโลห้าร้อยอยู่เลย
เรือๆเลย
ใช่เผลอๆพอๆกับคาร์ดเก้าร้อย แปดร้อยเลยน้ำมัน
โอ้
น้ำมันอะพอกันเลย
ประหยัดมาก
ใช่แต่ก็ต้องเข้าใจว่าแรงม้ามันอาจจะน้อย
เรื่องความร้อนนะพี่เป็นไงบ้าง
ส่วนความร้อนนะครับถามว่าตัวนี้ร้อนไหมเท่าที่เคยขี่มาประมาณ เก้าสิบเก้าองศาถึงหนึ่งร้อยสี่องศาจะไม่ค่อยเกินนี้แต่ถ้าวันไหนที่แบบมันก็ไม่ค่อยมีเนาะยกเว้นจะไปเล่นสงกรานต์อะสงกรานต์นี่ร้อนตัวดีเลยอะ ร้อยหกร้อยเจ็ดแต่ก็คือว่ายังไม่ทะลุแบบ heat อะ heat มันต้องเท่าไหร่วะทุกคนน่าจะประมาณร้อยสิบห้ามั้งหรือว่าร้อยสิบนี่แหละ แต่ก็คือไม่เคยนะผมไม่เคยเพราะว่าผมก็เช็คไอ้พวกอ่าของเหลวอะไรตลอดเพราะว่าต้องเช็คด้วยถ้าไม่ขยันเช็คก็อาจมีส่วน
โอเคพี่ไปไหนพี่ลองรีวิวเรื่องของแต่งหน่อยว่ามีอะไรบ้างคันนี้
ส่วนของแต่งก็ ถ้าเป็นรถผมไม่มีอะไรเลย คลีนมากเพราะว่าเอาตรงนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งรถอะไรแบบจัดเต็มขนาดนั้นผมจะแต่งไว้แบบ clean ๆของแต่งชิ้นแรกก็จะเป็นชิล เอ็ม อาร์ เอ ซึ่งก็ราคาผมไม่รู้เหมือนกันน่าจะประมาณ ห้าหก พันเป็นชิล smoke แล้วก็มี quickshift quickshift นี้เรียกของแต่งแล้วกันนะแต่ quickshift อันนี้จะเป็นของศูนย์ซึ่งเจ้าของเดิมเบิกมาผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่น่าจะหมื่นสามมั้งแต่ก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะแต่มันก็ดีตรงที่ว่ามันเป็นของศูนย์เนี่ยพอเราเบิกศูนย์ปุ๊บเราจะมีความมั่นใจขึ้นมาทันทีมันจะมีประกันมีอะไรให้ไง quickshift ตัวนี้ก็จะเป็น up down เลยถามว่านุ่มไหมก็สำหรับผมผมว่านุ่มแต่ถ้าอยากนุ่มในบรรดาตัวพันอ่ะผมยกให้ เอส พันมากกว่าไม่ก็สู่สองคันเนี่ยนุ่มจริงนุ่มแบบว่ากูแทบไม่รู้สึกอ่ะ
นุ่ม <laughs>
<laughs> นั่นแหละแล้วก็เจ้าของเก่าเขาก็ได้ให้ท่อเหมือนกันเป็นตัว Burnout ซึ่งก็ไม่รู้ราคาอีกว่าเท่าไหร่แต่ตีว่าประมาณหมื่นต้นๆคิดว่านะเสียงท่อเป็นไง ลุยกันเลย
สักนิดพี่สักนิด
รอบตัดเลยมา
โอ้โห โอ้
ประมาณนี้อืมก็ลั่นใช้ได้อยู่เพราะว่ามัน เป็นทรงแบบว่าไม่ใช่ปลายปลายยาวเนาะเออถ้าเป็นปลายยาวมันจะแบบนุ่มกว่านี้แต่เราไม่ชอบไงเราชอบเสียงดัง
อืม จริงจริงจริง
แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าผมก็จะมีตัวอุดกระจกไฟเลี้ยวซึ่งก็ราคาไม่แรงเพราะว่าหาของแรงไม่ได้
อ๋อฮะ
หาของแรงไม่เจอพูดจริงว่าหาของแรงไม่เจอเพราะว่าเหมือนตัวรหัส สอง อาร์ นี่ผมหาไม่เจอ ไอตัวอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นตัวรหัส สาม อาร์ แทนซึ่งรหัส สาม อาร์ น่าจะประมาณเป็นพันอ่ะเออ้
โอ
แต่อันนี้ผมเจอแค่ห้าร้อยเองในแอปส้มอ่ะแล้วก็ติดกระอุดกระจกทับเข้าไปอันนี้ต้องแยกชิ้นนะเนี่ยมันเป็นชิ้นไฟเลี้ยวกับเป็นชิ้นที่อุดกระจกสองชั้นเลยหลายคนก็บอกว่าพี่เปิดไฟฉุกเฉินทำไมกูไม่ได้เปิดนะครับทุกคนมันเป็นค่า เอ พี เอส จากกล้องนะครับนั่นแหละแล้วก็ติดปีกเพิ่ม Aerodynamic Winglet นั่นเอง อันนี้ก็ประมาณห้าร้อยบาทเหมือนจะเป็นตัวของหกห้าศูนย์ซึ่งมันใส่ได้กันพอดีเลยของแต่งชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัว จี บี Racing นะฮะเจ้าของเก่าให้มาเหมือนกันไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะ นั่นแหละแล้วก็มีรอยนิดหน่อยพอดีเป็นล้มแปะหน้าบ้านมา
นิดหน่อย ว้าย
คนเราก็จะมีล้มแปะกันบ้างสิ โอ้โห ชีวิตนี้จะไม่ให้กูลงแล้วก็ชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นตัวครอบถังครอบถังก็ราคามันเกือบ สามพัน แล้วก็ ไม่ตรงล็อกอีกแต่กูก็งงว่าทำไมมันไม่ตรงนะ
อืม แล้วคันนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่พี่
อ่ะมือหนึ่งก่อนมือหนึ่งตอนนี้ไม่มีละเพราะว่ามันจะเป็นโฉม สาม อาร์ หมดแล้วมือสองตอนนี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ แสนรวมทั้ง Standard เอส พี จะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ แสนแต่ถ้ารถใหม่กิบอ่ะอาจจะเป็น สี่แสนต้นๆอย่างเช่น เอส พี ซึ่งถ้าเป็นโฉมผมปี สองพันสิบเก้าอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าปีไอ้สองปีนี้มันต่างกันยังไงซึ่งมันจะมีตัว wheelie wheelie ก็คือกันล้อยกปี สิบเจ็ด จะไม่มีปี สิบแปด สิบเก้า น่าจะมีแต่ระบบอะไรต่างๆก็อาจจะคล้ายๆกันแต่เด่นๆอ่ะที่มันจะต่างกันก็คือตัว wheelie อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปนี้ให้ดูนะมันจะเป็นตารางสี่ขีดซึ่งตัวปี สิบเจ็ด จะมีสามตัว สิบแปด สิบเก้า น่าจะมีสี่ อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นตัว เอส พี จะมีห้า อ่ะ ก็ไล่ๆกันไปมันจะเป็นพวก power traction เอ บี เอส engine brake อะไรแบบนั่นแหละซึ่งราคาประมาณนี้แต่ถ้า เจอแบบ ดวงดีๆนะเขาปล่อยถูกๆอ่ะ สองแสนเก้า ก็มีแต่เป็นปี สิบเจ็ด นะที่ที่เคยเห็น
อ๋อก็คือจะไม่ได้มีของวิลลี่
ใช่ไม่มีของวิลลี่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทุกคนแต่หน้าตาอะไรก็คล้ายๆกันเลย
อ่า
เหมือนหกห้าศูนย์เลย
โอเคพี่ขอดูท่าการขับขี่หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ถ้าการขับขี่มานี่เลย ประมาณนี้
อืม
ถามว่าหมอบไหมสำหรับตัวผมผมว่าไม่ค่อยหมอบเท่าไหร่
พี่เอาขาขึ้นให้ดูหน่อยสิ
นะผมสูงร้อยหกสิบเก้า หลายคนเจอผมบอกเตี้ย
<laughs>
ค่าขับไม่ได้หมอบเลยถ้าเทียบกับพวก อาร์ วัน แซด เอ็กซ์ สิบ หรือว่า วี โฟร์ ตัวนี้เป็นตัวที่ friendly use สุดละคือแบบขับสบายมากไปทริปออกทริปไกลๆนี่คือชิลสำหรับผมนะคือชิลผมจะไปทริปสี่ร้อยโลผมก็ไม่ได้เมื่อยปวดหลังอะไรขนาดนั้นนะเออเพราะว่าด้วยท่าขี่มันก็อย่างที่บอกอ่ะมันสบายประมาณนี้ เหมือนจะหมอบนะแต่มันก็ไม่ค่อยได้หมอบถ้าเทียบกับหกห้าศูนย์นะหกห้าศูนย์มันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอันนั้นมันจะเป็นแบบ sport touring ซึ่งอันนี้มันจะเป็นสปอร์ตเต็มตัวแล้วแต่มันก็ยังไม่ถือว่าหมอบจัดๆขนาดนั้นแต่ถ้าเป็น สาม อาร์ นี่แบบ หมอบที่สุดเลยมั้งเท่าที่เขาบอกกันมามาดูของติดรถที่เขาให้มากันอย่างช่วงล่างก็อันเนี้ยโช้คจะเป็นโช้คของโชว่าถามว่ามีย้วยมีแข็งมีอะไรไหมผมว่าใช้งานดีนะแต่ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะแต่สำหรับผมก็โอเคนะแล้วก็ปั๊มปั๊มเป็นของโทจิโกะซึ่ง อย่างที่ผมบอกตัว เอส พี จะได้เป็น เอ็ม โฟร์ ตัวนี้เป็นโทจิโกะถามว่ามันดีไหมก็ดีเบรกหนึ่งอะไรปกติผมเคยแบบมาเร็วๆอ่ะแล้วกดแป๊บเดียวอ่ะอยู่เลยแต่ผมบอกเลยว่าตอนที่ได้กระโดดมาตัวพันปุ๊บอะผมรู้สึกว่าแบบโอ้ชีวิตแม่งจากที่เราขี่ปกติเราขี่ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบเนี่ยเราก็กลัวแล้วเนาะใช่ไหมหกห้าศูนย์เนี่ยแต่พอเราได้มาจับคาร์ดพันอะในช่วงล่างที่มันนิ่มผมรู้สึกว่ามันขี่ร้อยสี่เป็นเรื่องปกติเลยแล้วสองร้อยก็ถือว่าจะเป็นเรื่องปกติอีก
ไหวไหวไหมพี่
เพราะว่าอย่างที่บอกช่วงล่างมันนิ่มเมื่อก่อนเราจะเห็นตัวพันเนี่ยขี่กันแบบโอ้โหเขาขี่กันได้ไงวะแค่ร้อยสี่สิบแล้วก็กลัวละอ๋อแต่ผมพอไม่ได้จับแต่พอเราไม่ได้จับตัวพันปุ๊บเรารู้เลยว่าเออช่วงล่างมันนิ่งมันมั่นใจมันแบบมันทำให้เราขี่อย่างนี้ได้
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะเป็นคนขับรถเร็วอย่างนี้นะ คือเวลาผมไปออกทริปกับกลุ่มอะถ้ากลุ่มอะขับเท่าไหนผมก็ขับเท่านั้น ยกเว้นกลุ่มจะเล่นกันบางช่วงอะผมก็จะเล่นกับเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะขับทะลุสองร้อยทั้งทางก็ไม่ใช่ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันถนนเมืองไทยแม่งเหี้ย
ไม่
นะครับ
ไม่เหลือ
เออ ส่วนโช้คหลังผมไม่แน่ใจเป็นของอะไรนะครับ แต่ก็ใช้ดีอยู่ในระดับหนึ่ง หรือว่าคนอื่นจะว่าไงก็ลองบอกมาก่อนก็ได้ แต่สำหรับผมผมผมก็ว่ามันปกติอ่ะเออยังไม่มีอะไร ต้องรอรถประมาณสี่หมื่นโลมั้งถึงจะรู้
โห
<laughs> รอให้มันส่งผลก่อน ส่วนปั๊มหลังก็จะเป็นของ Nissin นะครับ ก็เบรกโอเค ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรใช้ได้ปกติ แล้วก็ผ้าเบรกหลังโกส้นตีนที่มานะครับ ข้างหน้าข้างหลังสีเขียวข้างหน้าสีแดง เฟี้ยวจัด
เออว่ะโอเคพี่แล้วเรื่อง service คันนี้เป็นไงบ้างเอาเริ่มจากข้อดีก่อน
service คันนี้ก็ไม่แรงถ้าถามผม ผมพอรับได้ service รอบเล็กก็จะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องจะใช้ประมาณ สาม ลิตร ซึ่งปกติตัวพันตัวอื่นจะใช้ประมาณ สี่ห้า ลิตร อาร์ วัน อย่างเงี้ยใช้ ห้า แซด เอ็กซ์ ไม่รู้น่าจะใช้ สี่ แต่ ซี บี อาร์ พันเนี่ยสามมาอยู่ คันอื่นที่มันต้องซื้อ สี่ เพราะอะไรมันอาจจะเป็นแบบ สามจุดสี่ สามจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องซื้อสี่แต่ ซี บี อาร์ พันอ่ะใช้ สาม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรวมกองน่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นี่อยู่ ส่วน service ใหญ่ประมาณ หมื่นเก้าพัน เท่าที่ผมไปถามมาตั้งวาล์วอะไรนู่นนี่นั่น หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้สำหรับ service ใหญ่ แต่มันจะเป็นในส่วนของข้อเสียมากกว่า เดี๋ยวเราว่ากันอ่ะข้อดีข้อเสียต่อเลยไหม
อืม ได้เลยพี่
แหมรู้รู้รู้โอเค ข้อดีข้อเสียต่อเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนรายการกูเลยนะ <laughs> โอเค ข้อดีก็อย่างที่บอกไปมันเป็นรถที่ friendly use ขับง่าย ขับสบาย แล้วก็ค่า service ไม่แรง
อืม
ประหยัดน้ำมัน ประหยัดไม่ประหยัดมาดูดิ ขึ้นไหมเนาะอ้าว ตอนนี้ขี่มา สิบหก โลลิตร
โอ้
เออ ตอนนี้ขี่มา สิบหก โลลิตร เมื่อกี้ซัดมาเหมือนกัน มาเลย สิบหก โลลิตร แต่ปกติก็ สิบแปด แหละ แต่ สิบหก โลลิตรก็ถือว่าประหยัดนะ สิบหก เกือบ สิบเจ็ด โลลิตรอะแล้วก็ข้อดีอย่างต่อมาก็น่าจะเป็นส่วนของ part part อย่างเงี้ย จริงๆอะมันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะเนี่ย เห็นเสียงมันดังอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันจะเป็นพลาสติก ซึ่งเวลารถล้มอะเราซื้อแค่พลาสติกเปลี่ยน ถ้าเราโดนถังหรือว่าในกรณีแบบโดนถังโดนอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องบุบอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันโดนแค่พลาสติกเดียวก็ซื้อพลาสติกใหม่ไม่ต้องซื้อถัง
ก็ถือว่าประหยัดกว่า
ใช่ แต่มันบางจริงอะ
ฟังจากเสียง
เออเป็นข้อเสียด้วยแล้วกัน แล้วก็ข้อดีอย่างต่อมาก็น่าจะเป็นเรื่องของความทันสมัย ผมคิดว่า Honda เขาให้ของมาค่อนข้างโอเคอยู่ อย่างเช่นจอสีไฟหน้า แอล อี ดี อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกได้ว่าเป็นรถสมัยใหม่ละ เออที่รถทั่วไปมีโหมดอะไรก็มีหมด ส่วนข้อเสียที่ผมคิดว่าผมเจอหนึ่งเลยคือตัวเรียกถูกบอกว่าเป็นตัววาล์ว balancer มั้ง ซึ่งมันจะมีเสียงแคกอะเวลาเราปล่อยคลัตช์ฟึกอย่างเงี้ย มันจะมีแบบ
โอ้ เหมือนอะไรแตกอะนะพี่
มันนึกภาพเสียงไม่ออกแบบ ซึ่งพอมันดังอย่างนี้ปุ๊บควรไปร้านช่างนะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับวาล์วอีก ค่าทำประมาณ ห้าร้อย บาท แต่ประเด็นคือว่าตอนนี้ยังหาการแก้ไม่เจอ อาการที่ต้องแก้ตอนนี้คือต้องไขให้มันไม่หลวมอะทำไปอย่างเงี้ย ตอนนี้ทำไปสามรอบแล้ว รอบละ ห้าร้อย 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 ยังไม่ได้ทีว่ามันมันเกิดจากอะไร แล้วมันมันมี limit ที่ต้องไขด้วย ถ้าไขแบบไขแน่นก็ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้มันก็มีนะเสียงอะแบบปล่อยคลัตช์แบบ มันก็ยังมีอยู่ แต่ก็ยังหาสาเหตุว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่ช่างบอกว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วก็ข้อเสียอย่างต่อมาคือน็อตลูกยาง น็อตลูกยางเนี่ยสามสี่ห้าตัวเนี่ยบึ้มบ่อย บึ้มบ่อยแบบ บ่อยมากหลุดไปหกตัวแล้วมั้งเท่าที่แบบนับมาน็อตเป็นน็อตพิเศษมันไม่ใช่น็อตธรรมดาไม่ใช่น็อตเลสปกติมันเป็นน็อตที่มีลูกยาง
โอ้
เออซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าทำไมมึงมึงไม่ทำน็อตให้เหมือนชาวบ้านเขานะทุกคนกูไม่เข้าใจเหมือนกันแต่บางคนเขาบอกว่าเหมือนมันไล่เบาไอ้ผมก็ไม่เข้าใจมันไล่เบาไงวะนั่นแหละแล้วก็พอมันบึ้มปุ๊บก็เบิกตัวร้อยตัวร้อยเบิกที่ Honda ด้วยนะที่อื่นไม่มีหาไม่ได้หรือว่ามีก็ได้อาจจะขโมยแบบพวก
โอ้
ซี บี อาร์ ห้าร้อยมาไม่รู้ว่าขโมยส่วนไหนมานะเอามาใส่กันได้เพราะว่าร้านช่างเขาแกะแกะมาให้ผมนั่นแหละ
โห โอ้โห
โอเคน็อตบึ้มบ่อยต้องทำจุดยึดดีๆแล้วก็แฟริ่งบาง
ฟังจากเสียง
บางแต่ก็อย่างที่บอกอะข้อดีมันคือเวลาล้มมามันโดนชุดสีโดนอะไรอะก็เปลี่ยนแค่ชุดสีถอดแฟริ่งล้างตอนสงกรานต์นี่เหยียบป๊อกนึงน่าจะหักอะข้อเสียที่พบเจอก็น่าจะประมาณนี้แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งอะมันอยู่ๆแม่งแบตหมด แบตหมดแบบงงๆอะ
อ้าว
อยู่แม่งก็ดับไปเลยอันนี้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันแล้วก็ถอดต่อขั้วแบตใหม่ปุ๊บมันก็ติดปกติจนถึงทุกวันนี้ปัญหา ใหญ่ๆยังไม่เคยเจอรอ service ใหญ่อย่างเดียวคันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเจออะไรมากแต่คิดว่าตอนนี้ไม่มีตอนนี้มีอย่างเดียวมีลูกปืนแผงคอเหมือนลูกปืนแผงคอมันแตกมั้งก็น่าจะเป็นแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนหลักพันไม่แพง แต่จริงๆมันก็ไม่แพงแหละอย่างที่ผมพูดมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันก็ห้าร้อยถึงพันสองพันสามพันสามพันสี่พันรับได้สำหรับผมรับได้เป็นรถที่ service โอเคเลย
พี่ชายพี่ลองแนะนำหน่อยว่าคนที่แบบเขาคิดที่จะซื้ออยู่แบบควรหนีไปหรือควรเข้าร่วม
ถ้าแนะนำในคลาสพันอะต้องถามก่อนว่าคุณอยากได้รถแรงหรือคุณอยากได้รถประหยัดถ้าคุณอยากได้รถแรงคันนี้ไม่ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าแรงม้ามันน้อยคุณต้องเอาไปทำต่อมันต้องเสียตังค์ต่อแต่ถ้าคุณชอบรูปลักษณ์ดีไซน์และอยากจะไปเพิ่มแรงม้าเองก็แนะนำใครที่ชอบขับขี่สบายขับขี่ง่ายก็แนะนำแล้วก็ใครที่ชอบรถ service ไม่แพงก็แนะนำใครที่ชอบสามอย่างนี้รถไม่แรง service ง่ายขับขี่ดีเข้ามาเลยมาจับไปเลยแล้วราคาก็ดีด้วย
อืม
ราคา สามแสน ต้นๆถึง สามแสน กลางๆได้ละ ซี บี อาร์ พัน แต่ขึ้นอยู่ว่าจะเลือกปีอะไรนะก็แล้วแต่ทุกคนเลย อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละ
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูตอนขับขี่กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคตอนนี้เราอยู่กับรถ ซี บี อาร์ พัน Spider เอ็กซ์ วัน แล้ว กลับรถแป๊บ ต้องค่อยๆกลับ ล้มแปดพี่ไปบอกเอา สาม อาร์ เรามาลอง feel CBR พันกันดีกว่า อันนี้ผมไม่รู้นะว่าอยู่ในโหมดไหนอะ โอ้โห เฮ้ย รถมันก็รู้สึกหมอบแล้วแต่เออเหมือนที่พี่ป้าบอกก็ไม่ได้หมอบขนาดนั้นอะ เอาจริงนะผมขับเกียร์สองเกียร์ก็น่าจะเหลือๆล่ะ มันไม่ต้องแบบขับสุดขนาดนั้นอะ ส่วนเรื่องเบรกก็อย่างที่ว่าครับ ตัวพันเลยเนาะมันก็ดีกว่ารถผมอยู่แล้วอะ เฮ้ย feel มันกูดอยู่นะผมว่ามันโอเคเลยอะ โอ้ quickshift โอเคนะลองลงดิ เฮ้ย มันดีจังอะ อย่างที่ว่าเออตัวพันอะเนาะมันก็ต้องดีแล้วแหละแต่รถเยอะมากเลยเฮีย เฮ้ยแต่ feel มันกูดอยู่นะ แบบ smooth อะวันนึงผมรู้สึก smooth นะ quickshift ก็ก็ก็หนุ่มอยู่นะเออ ก็อย่างที่ว่ามัน รถผมมันสูบเดียวเนาะใส่ quickshift ก็แปลกๆอันนี้ตัวพัน สี่สูบ quickshift ตรงรุ่นด้วยของสูบมันก็มันก็ต้องดีกว่าละอย่างที่ลองลง โหโคตรดีอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมอาจจะลองเปิดขอเปิดดูนิดนึงนะ เบาๆเบาๆพอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เออ ลองดู โอ้ กูดอะ feel feel good มากเลย เออมันมันดึงแบบ smooth อยู่นะแต่มันก็รู้สึกว่ามันดึงนะ ซี บี อาร์ พันเนี่ย ส่วน quickshift ลงก็เอออาจจะแอบแอบแข็งแข็งหน่อย แต่ก็อย่างที่ว่าครับ เอ พันกับซูมัน quickshift นุ่มแต่ซูไม่เคยขับนะแต่ เอ พันเคยแล้วมันก็นุ่มจริงๆนะ โอ้โห ส่วนเนี่ยเรื่อง balance ผมก็รู้สึกโอเคนะแบบ พลิกรถไปพลิกรถมาอย่างเงี้ย โอเคเลยแหละ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเพราะว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เออ อย่าดราม่ากันเลยเว้ย <laughs> คือ ว่าขับรถอีกวันเนี่ย โอเคเจอกันครับทุกคน